วันนี้ฟ้ามีห้องสวยของคอนโด Episode พหลโยธินสะพานใหม่มาฝากค่ะ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยประมาณ ยี่สิบเก้า ตารางเมตรค่ะ มีพื้นที่นั่งเล่นกว้างๆใหญ่ๆให้แบบนี้เลยนะคะ ชุดโต๊ะเก้าอี้โซฟาค่ะ ทีวีนะคะ ติดแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ มีในส่วนของพื้นที่โซนครัวค่ะ ตู้เย็นเตาไฟฟ้าที่ดูดควันนะคะทำอาหารภายในห้องได้เลยนะคะ เคาน์เตอร์ครัวมีให้ค่ะ ห้องนะคะมีในส่วนของพื้นที่ที่เป็นระเบียงแล้วก็เครื่องซักผ้าฝาบนไว้ให้ใช้งานด้วยค่ะ ถัดมาเดี๋ยวไปดูในส่วนของพื้นที่ที่เป็นห้องนอนกันนะคะ ห้องนอนมีฐานเตียงนะคะ พร้อมลิ้นชักขนาด ห้า ฟุตให้นะคะ พร้อมฟูกนอน ห้า ฟุตนะ ติดผ้าม่านให้เรียบร้อยนะคะ ติดแอร์นะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ให้ใช้งานค่ะ ถัดมานะคะเป็นในส่วนของพื้นที่ที่เป็นห้องน้ำค่ะ ก่อนที่จะถึงห้องน้ำจะมีมุมตรงนี้นะคะ สามารถวางเอาไว้วางของเพิ่มเติมได้นะ เพราะเป็นพื้นที่ที่กว้างแล้วก็มีปลั๊กไฟให้ด้วยนะนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะ มีช่องวางแชมพู น่าอยู่น่านอนมากๆเลยสำหรับห้องนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหาคอนโดนะคะ ที่เข้าออกง่ายอยู่ติดถนนใหญ่ แล้วก็หาซื้อของกินง่ายเพราะว่าใกล้ห้างบิ๊กซีสะพานใหม่ค่ะ แล้วก็การเดินทางไป bts ก็สะดวกสบายนะคะ เพราะว่าใกล้ bts สถานีสายหยุดนะคะ แล้วก็ไม่ไกลจากสนามบินดอนเมืองมากนักนะคะ สนใจเช่า สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะคะ สุดท้ายนะฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆ มีมาอัปเดตตลอดอย่างแน่นอนค่ะ